จัดพิธีใหญ่กดพิมพ์ขุนแผน 8 รอบ 72 พรรษาหลวงปู่สิน วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา 19 นาที ณ อุโบสถหลังเก่าวัดละหารใหญ่ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง คณะศิษยานุศิษย์ได้ทำพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์พระขุนแผน 8 รอบ 72 พรรษา พระครูสุภัททาจารย์คุณ หลวงปู่สิน ภัททาจาโร เจ้าอาวาสวัดละหารใหญ่ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สำหรับพระขุนแผนเนื้อว่านครบตามความประสงค์ เมตตามหาเสน่ห์ มหาเศรษฐีแคล้วคลาดปลอดภัย โชคดี ในการนี้หลวงปู่สินได้ลงมากดแป้นพิมพ์เบิกฤกษ์ด้วยตนเอง และยังมีหลวงพ่อใหญ่วัดปากป่ามากดแป้นพิมพ์เบิกฤกษ์พระขุนแผน 9 องค์ พร้อมพระสมศักดิ์ สุวรรณคโจ รองเจ้าอาวาสวัดละหารใหญ่ ร่วมกดแป้นพิมพ์เบิกฤกษ์พระขุนแผนในรุ่นนี้ โดยพระขุนแผนรุ่นนี้หลวงปู่สินได้รับรู้และดำริให้คณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุนหารายได้มาสร้างศาลาอนุสรณ์ที่ระลึกครบรอบ 8 รอบ 96 ปี หลวงปู่สิน โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณประมาณ 1,800,000 บาท และถ้ายังมีเงินเหลือก็จะนำไปปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมบูรณะวัดที่เสื่อมสภาพไปตามกาล ซึ่งจะมีการครบรอบวันเกิดหลวงปู่สินในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 จึงถือว่าเป็นอนุสรณ์ที่ระลึกครบรอบ 8 รอบ 96 ปีหลวงปู่สิน ขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์และพี่น้องชาวจังหวัดระยองและจังหวัดใกล้เคียงได้เข้ามาร่วมทำบุญกับหลวงปู่สินที่วัดละหารใหญ่ ขออนุโมทนาบุญและขอขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วย